ทำบุญเข้ามาแต่หน่อยเนี่ยเติมตัวเลขให้ หลายคนบอกว่าทำไมสถานที่ดูแปลกๆนะคะตอนนี้นะคะอยู่บ้านคุณน้านะคะที่จังหวัดสกลนครนะคะก็อย่างหลายๆคนที่ติดตามหน่อยก็จะรู้ดีนะคะว่าหน่อยเนี่ยจัดงานพิธีบวงสรวงที่คำชะโนดแล้วก็ต่อเนื่องมาทำธุระในเรื่องของที่ดินนะคะที่นี่แล้วทีนี้นะคะเราก็ใช้สถานที่นี้เลยในการไลฟ์สดในการแบ่งปันนะคะจะบอกว่าบรรยากาศดีมากไม่ต้องเปิดแอร์ให้เหนื่อยเลยอ่ะ ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของอะไรช่วยบอกกันทีวันนี้วันอะไรวันอังคาร แนวทางของเรามีอะไรบ้าง ตำไทยแหละที่เด็ดๆแน่ๆนะคะใครเป็นแฟนของตำไทยพิมพ์ตำไทยขึ้นมาเลยใครเป็นแฟนของตำไทยพิมพ์ตำไทยขึ้นมาเลยค่ะนะคะทำไมแบบโอ้โหเปิดไลฟ์สดแบบอลังการงานสร้างขนาดนี้นะคะกรี๊ดแบบยาวนานนะคะหน่อยขอเกริ่นเลยนะ หน่อยไปทำบุญที่คำชะโนดมานะคะไปบวงสรวงนะคะปู่กับย่ามา รถที่เดินทางไปนะคะทะเบียนสี่ห้าศูนย์แบ่งปันเข้าแนวทางดาวโจรตัวฟันเน้นๆเลยนะคะแตกสามด้วยนะหลายคนบอกว่าสี่ห้าศูนย์ศูนย์แปลงเป็นเลขแปดได้แปดสี่ห้าได้เฉยเลยนะคะนี่หนึ่งแล้วนะยังไม่พอไปทำบุญที่นะคะเอ่อจะพูดสลับตลอดเลยเสาหลักเมืองเอ้ยไม่ใช่
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองไปเซียมซีมาไปเซียมซีแบ่งปันในกลุ่มแบ่งปัน เอฟ ซี น้องนอยแตกสามเด้งบนเด้งเอ้ยเด้งบอใบไม้เด้งลอลิง ยังไม่พอ ยอดที่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญนะคะเสริมบารมีในครั้งนี้ยอดรวมทำบุญแปดหนึ่งห้าเก้าแล้วหน่อยเน้นในกลุ่ม วี ไอ พี เลยนะแปดหนึ่งห้าเก้าเพราะแปดหนึ่งห้าเก้ามันเตมันตรงกับแก๊ปมันตรงกับอะไรหลายๆอย่างนะคะเลยให้ตัวยอดจริงเนี่ยนะคะคือแปดหนึ่งห้าเก้าที่ เอฟ ซี โอนทำบุญเข้ามาแต่หน่อยเนี่ยเติมตัวเลขให้มันเป็นแปดเก้าเก้าเก้าเพื่อเป็นเลขมงคลสวยๆทุกคน เอฟ ซี ในกลุ่ม วี ไอ พี เขาบอกว่าเก้าสามตัว นะคะเป็นแปดสามเก้าแตกสามตัวตำลาวอีก โอ้ยปังไม่ไหวแล้วค่ะตั้งแต่ไปทำบุญเติมดวงมาคือปังแบบนี้ตลอดแล้วมันเหลืออะไรอ่ะมันเหลือเลขธูปในงานพิธีไงที่มันยังไม่ออกมันจะออกในงวดนี้แน่เออใครคิดว่าออกช่วยพิมพ์ออกให้หน่อยใครคิดว่างวดนี้ออกพิมพ์ออกให้หน่อยนะคะพิมพ์ออกเรียบร้อยแล้วหน่อยขอหัวใจนะคะสำหรับแฟนคลับ TikTok หน่อยขอหัวใจนะคะ ห้าพัน ดวงช่วยกันเคาะนะคะช่วยกันเคาะ น่ารักมากใครพิมพ์พร้อมรวยหน่อยขอให้รวยหน่อยขอให้ปังทุกๆคนนะคะเราต้องมาสามตัวแม่นะมา ให้เร็วให้ไวถ้าทำได้นะคะขอให้พรุ่งนี้นะคะรวยกันทุกคนหน่อยจะไล่ให้แคปทีละช่องนะคะแคปให้ไวแคปให้เร็วแล้วหน่อยจะบอกให้น้ำหนักตัวไหนให้น้ำหนักตัวไหนใครที่อยากจะได้ตัวฟันตัวเจาะนะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ในนั้นคือฟันให้ครบจบนะคะในนั้นคือฟันให้ครบให้จบนะคะในไลฟ์สดหน่อยจะแบ่งปันเป็นเลขชุดนะนะคะแบ่งปันเป็นเลขชุดแล้วก็จะบอกให้นะจะบอกระวังให้ โอ้แสงสะท้อนแป๊บหนึ่ง อ่าเห็นแล้วนะคะนับหนึ่งถึงสิบเลยนะ นับหนึ่งถึงสิบเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะเห็นไหมว่าแนวทางมันจะมีเลขชนเห็นไหมว่าแนวทางจะมีเลขชน TikTok ช่องสี่ใครเห็นเลขชนช่วยพิมพ์ให้เพื่อนๆหน่อยนะคะแฟนเพจพร้อมนะคะเอากลับด้านแฟนเพจพร้อมนะแฟนเพจพร้อมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะอ่ะนะเห็นเลขชนไหมเห็นเลขชนไหม ก็ไม่แน่นะคะงวดก่อนนู้นชนก็ยังไม่มาเลยนะแต่รอบนี้คือมันมีน้ำหนักมันมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นคือตรงเราได้ไปทำบุญแล้วเราไปเติมพลังมาแล้วไงไปเติมบารมีมาแล้วนะคะ สะดุดค่ะแม่นะคะสัญญาณบอกค่อยดีเด้อ หวย หวยหวย เอฟ ซี ที่ได้บอก ฝนตกฝนตกหนักมาก อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหน่อยกลับ กลับด้าน แป๊บนึง กลับด้าน ชัดแน่นอน อ่ะ กลับด้านแล้วทีนี้กลับตัวเลขเอานะเพราะว่าเราทำตัวเลขมากลับหน้าไงพอทีนี้หน้าจอมันไม่ชัดมันกลับด้านให้ทุกคนนะคะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้ มา หมาก็เห่าจังเห่าอะไรไม่เคยเห็นคนสวยหรือไงคะ <laughs> หมาเห่า หมาเห่าแบบเห่าหอนแบบ หอนแบบโหยหวนอะ โหยหวนมาก ถ้าหน่อยทำสถิติมานะ เลขที่มันชนอะเหนียวมากทุกคนแต่อะไรก็ไม่แน่ แต่อะไรก็ไม่แน่นะคะแต่อะไรก็ไม่แน่ เออมา แต่อะไรก็ไม่แน่ นะ